สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม ตืดตืดตืดคนเดิม เพิ่มเติมคืออะไรสักอย่าง วันนี้จะมาแนะนำนะฮะ แอปใน Cydia ที่น่าสนใจนะฮะ ขั้นแรกต้องไป add source ก่อน ผม add ไว้แล้วเดี๋ยวจะบอกซอสที่น่าสนใจให้นะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะที่มันแหลกๆนะฮะช้าๆนะ แต่ถ้ามันกำลังดีก็ขออภัยด้วย ที่พูดผิดนะฮะ เข้ามาก็จะเจอหน้านี้โฮมหน้าแรกเนี่ยครับ แล้วกดที่แหล่งนี่นะฮะข้างล่างเนี่ยแหล่ง แล้วเวลาเราจะ add source นะครับ อันนี้แนะนำเลยนะ ฟังดีๆ add source ต้องทำอยู่แล้วแหละ add source ให้กดที่มุมขวาบน เนี่ย แก้ไขเนี่ย กดไปครับ แล้วกดมุมซ้ายบนเพิ่ม แล้วมันขึ้นอย่างนี้เลยเดี๋ยว add ตามผมนะ ที่ผมบอก อันแรก อันนี้เลยสำหรับคนที่อยากโหลดแอปฟรีๆนะฮะ นี่นะฮะ cydia.iphonecake.com นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ add เข้าไป http แล้วก็อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เราไม่ต้องเขียน เพราะว่าเนี่ยมันมีให้อยู่แล้วเนี่ย แล้วเขียนไป repo เอ้ยยังไม่ถึงก็ว่า เดี๋ยวอธิบายต่อ ต่อไป buy your apple นะฮะ นี่จะเป็นใช้ไว้ใช้โหลดแอปดีๆอ่ะ ไอเนี้ย buy your apple เนี่ยนะฮะ ต่อไป hack your iPhone นี่นะจะ repo.hackyouriphone.org แล้วก็ตัวนี้สำหรับใครที่อยากrecord นะฮะ อยากอัดคลิปอะเนี่ย กดเข้าไป add source ด้วยนะ ลืมบอกเดี๋ยวบอก แล้วเราก็หาคำว่า display recorder มันเยอะอยู่อะหาเอาเองแล้วกัน แล้วกดโหลดตามปกติ นี่นะฮะ ก็ add ไป repo.insanely แล้วก็ตัว i .com นะฮะ ต่อไปตัวนี้คืออ่านไม่ออกครับ HTTP ไม่ต้องเขียนเหมือนเดิม ก็เขียนไปแค่ repetri.ch/repo แล้วก็ slash นะฮะ นี่ฮะที่ผมจะแนะนำก็มีแค่นี้ ต่อไปไปดูแอปที่โหลด ที่ควรโหลดฮะ ที่น่าสนใจ ตัวแรกนะฮะ ก็จะเป็น ออคาไลนะ เป็นตัว จะเปลี่ยนตรงเนี้ยเนี่ย มันมี3อย่างให้เราเลือก แล้วมันจะเปลี่ยนตรงมุมขวาบนเนี่ย ให้เป็นไปตามที่เราเลือก นะฮะ คอบอร์ด ผมใช้ไม่ได้ ลืมไปติดตั้งอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ใครติดตั้งได้ก็ สามารถเมนไว้ได้นะครับ บาเรล สมมุตินะ เอาเราเลือกแบ็กแมนแล้วกัน แล้วเราออกไปดู แล้วลองเลื่อนหน้าจอ เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือน iPhone ธรรมดา ใช่ แต่ถ้าเราเลือกเป็น random นะฮะ ส่วนผมแนะนำให้ใช้ random มันจะมีหลายแบบร่วมกันอะมันมีทุกแบบอะ เนี่ย เห็นไหม มันมีทุกแบบเลย เนี่ย มีทุกแบบเลย นะฮะ เดี๋ยวต่อไปคือ Color Base เมื่อเรากดใช้ แอปต่างๆ เห็นไหม อย่างเนี่ย LINE ใช่ไหม ปกติไอ้ที่มันเตือนเนี่ย อย่างเลข212เนี่ย ปกติ ถ้าปกตินะมันจะเป็นสีแดง แต่ว่าถ้าใช้ Color Base มันจะเปลี่ยนสี ตามรูปแอป นะฮะ เนี่ย อย่างจุกเนี่ย มันก็เป็นสีเขียว มันก็เลยเป็นตัวอักษรสีเขียว App Store เป็นสีฟ้า เลขก็เลยเป็นสีฟ้านะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจดี ต่อไป Display Recorder ก็เอาไว้เนี่ย เอาไว้อย่างที่ผม record นะฮะ Dock Shift คือ ส่วนนี้ เนี่ย ไอ้ส่วนที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ปกติมันจะเป็นสีเข้มๆลายๆอ่ะ มันจะไม่สวย ถ้าใช้ Dock Shift ก็อันนี้ผมเปลี่ยน Dock Shift นะ ให้มันเป็นสีนี่สวยดี มันก็จะจางๆเห็นภาพพื้นหลัง ถ้าเป็นแบบเก่ามันจะ ยังไงอะเข้มข้นเป็นนมเลย เอ้ย ไม่ใช่ คาร์เนชั่น ต่อไปนะฮะ Face คือ เวลา เรา ปลดล็อกหน้าจอแล้วเรามีรหัสผ่านอะ มันจะ ให้เลือก ให้แบบรหัสผ่านเป็นรูปได้อะ ให้ตั้งรหัสผ่านเป็นรูปได้ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ดู Icon Bounce แอปเต้นทำให้แอปเต้น นี่เปิดไปนะฮะ นี่ปิดไว้ก่อน เห็นไหมฮะ ปกติมันจะอยู่นิ่งๆใช่ไหม เมื่อเปิด Icon Bounce เราจะเห็นอะไรบางอย่าง นี่ แอปเต้น เป็นไงล่ะ โอ้โห แอปเต้น แต่ผมไม่ชอบ เปิดแล้วแหลก <laughs> ต่อไป SP Touch ไม่เอา ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัวสุดท้าย Weatherboard นะฮะ ก็เอาไว้เปลี่ยนสีธีม ตามปกติทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะฮะ ตัวสุดท้ายนะฮะที่ของวันนี้คือ Zeppelin นะฮะ เอาไว้เปลี่ยนมุมซ้ายบนตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยนะฮะ ปกติของคุณมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะแต่ถ้าเปลี่ยน Zeppelin ไปแล้วนะฮะ นี่มีแบบเยอะแยะเลย แบทแมน อย่างนี้ ออโต้บอทอย่างนี้ แบทแมนเนี่ย แต่ผมชอบไนกี้นะส่วนตัว ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมตั้งแต่แรกจนจบด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ผมด้วย จะเป็นพระคุณมาก แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อ รับชมในตอนต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย